ต่อต้านในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อไวรัสแบคทีเรียต่างๆเนี่ยนะครับ
สวัสดีจ้า FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน นี่ยายนงมาพามาเบิ่งมีดโบวี่ค่ะ นี่คือมีดโบวี่ ด้ามไม้ประดู่ ค่ะเบิ่งอันแรกเนาะ นี่ มีด โบวี่ ค่ะอันนี้ขัดขาวครึ่งใบ ค่ะ ด้ามไม้ประกบ นี่ค่ะ นี่ด้ามไม้ประกบ นี่2 คูณ 12 นิ้ว โบวี่2 คูณ 12 นิ้วราคา800 บาท นี่ค่ะ นี่ มัน ต้องเอาสันให้เบิ่ง นะคะ สันหนา7 มิลนะคะ สันหนา7 มิล มีดโบวี่ด้ามไม้ประกบ นะคะ อีกคนหนึ่ง เพิ่นเรียกอีกภาษาหนึ่งเพิ่นว่า ด้ามภูแท้งเพิ่นว่าด้ามไม้ประกบนี่เขาเอิ้นอีกหนึ่งว่าด้ามภูแท้งว่าซั่นเพิ่นว่าสมัยใหม่เนาะค่ะเนาะ ภูแท้งนี่เป็นสมัยใหม่ ยายนงก็เคยเอิ้นแต่ว่าด้ามไม้ประกบ ค่ะ ขัดขาวครึ่งใบ มาเบิ่งอันที่สองค่ะ อันที่สองโบวี่ ขัดขาวเต็มใบ ด้ามไม้ประดู่นี่ค่ะ อันนี้ด้ามไม้ประดู่ อันนี้ ด้ามกัน อีกอันนึงเพิ่นก็เอิ้นว่าด้ามเสียบเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้ด้ามกันด้ามเสียบ ขัดขาวเต็มใบ2 คูณ 2 คูณ 10 นิ้ว ราคา700 บาทค่ะขัดขาวเต็มใบ ทำจากเหล็กแหนบ นะคะ อันนี้มีดโบวี่ด้ามเสียบ อันนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า กาดหรือกันชนนี่ นี่ค่ะ ตรงนี้เรียกว่าการ์ดหรือกันชนนี่ค่ะ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดการ์ดให้พร้อมนี่ ยายนงจัดให้แล้วจ้า นี่ เพิ่น นี่เรียกว่าการ์ดหรือกันชนเนาะ นี่ มีดโบวี่นี่ นี่ค่ะ อันนี้ 2 คูณ 10 นิ้ว ราคา 700 บาท อันข้างบนนี่ราคา 800 ไอ้ขัดขาวเต็มใบราคา 700 ค่ะ พี่น้อง เห็นแล้ว อยากได้มีดโบวี่ขัดครึ่งใบหรือโบวี่ขัดขาวเต็มใบ โทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ 093-496-3852 ค่ะ โทรมาหาตาแว่นยายนงได้เด้อค่ะ ตามเบอร์ที่บอก สำหรับคลิปนี้ ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้ออื่นอย่าลืมเด้อค่ะ ติดตามคลิปต่อไป ว่ายายนงสิพาไปเบิ่งอันใด คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า